เขาเล่ามาหมดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งคนแบบเนี้ยเราควรให้อภัยและสนับสนุนอย่างที่บอกว่า
ครับ
คนเรานะ ติดคุกออกมา มันไม่ใช่จะต้องเป็นโลโก้มึงจะต้องเป็นไอ้เฮียไอ้เร็วไม่สามารถทำงานได้
การการเข้าวงการบันเทิงนี่เกี่ยวไหมครับกับอายุที่อายุเยอะแล้วรักแบบอ่าหลักสี่จะเข้าสี่สิบแล้วเนี่ยสี่สิบยังครับ
ไม่เกี่ยว เดี๋ยวนี้คนเราดูที่ความสามารถและดูที่นิสัยเห็นไหม
คือบางคนส่วนเอ่อที่ที่
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาเรียกเทรดลุง
ที่ที่ส่วนมากบางคนอ่ะอายุเยอะแล้วปุ๊บเริ่มเฟดตัวออกไปทำธุรกิจแล้ว
ใช่ก็เป็นบางคนฮะบางคนเขาอยู่ได้เพราะว่าเขามี
แต่ Power Pat กลับมาอายุเยอะแล้วแต่ว่าทำไมคน
อืม ซึ่งมันสวนกระแสซึ่งมันไม่
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งคนเดี๋ยวนี้คนมันแยกแยะคนเขาบอกว่าคนไทยกินกินข้าวไม่กินขี้เธอเดี๋ยวนี้เขาแยกแยะออกเขาก็ดูอะไรเป็นอะไรเป็นแล้วคนไหนที่จะเจี้ย
ครับ เป็นเพราะพื้นฐาน
ใช่
รูปร่างหน้าตาด้วยไหมครับ
มีส่วนด้วยออกมาสภาพก็ยังดีแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
สิบหก ปีแปดเดือนเขาสามารถนำมาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานเป็นวิทยากรให้กับคนรุ่นหลังที่จะก้าวผิดเขาบอกเลยนะออกมาเขาไม่เคยกอดพ่อแม่เลยแต่วันนี้สมัยก่อนเขาเขาอายเขินจะกอดพ่อแม่ทีอายเดี๋ยวนี้เขากล้าที่จะกอดเช้าเช้าออกจากบ้านทำงานกอดเย็นออกจากบ้านมากอดและเขาบอกว่าชีวิตเขาในบั้นปลายนี้เขาจะสร้างความดีให้กับประเทศไทยอ้าย Power Pat โอ้ยน้องรักฉันอยากเจอฉันอยากกอดเขา
แล้วแล้วในยุคนั้นเขามีแบบคู่จิ้นไหมครับหรือว่าแบบมีไม่มีเหรอครับ
ไม่มี เออไม่มีตอนนั้นจะไม่จิ้นใครหรอกเธอก็จิ้นเออตอนนั้นมันมันมันก็มีแหละแต่
ครับ
Power Pat ยังไม่มีนะฮะยังไม่ได้มี
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับอ่าที่ตอนนี้เขาให้จับจิ้นกับนางเอกคนหนึ่ง
มันเป็นอ๋อเอาแอปทัชออนเขาไปออกรายการหนึ่งแล้วก็อาจจะคุยกันด้วยคนเรานะฮะคุยกันเข้าใจกันมันก็เกิดอาการจิ้นได้แต่เขาก็ออกมาตอบแล้วว่าจิ้นกัน เหมือนพี่เหมือนน้องจะดีกว่านะฮะแต่อนาคตเราก็มันไม่แน่นอนอ่ะมันเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะเอาเรื่องของเราดีกว่าแต่เราอย่าจิ้นกันนะไม่เอานะ
ครับ <laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> อ่ะโอเคจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะจะติดคุกออกมาหรือไม่ติดคุกนะฮะพื้นฐานของเรามันต้องเป็นคนดีไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนถ้าเรามีสามัญสำนึกมีกฎมีเกณฑ์มีกติกาเราก็สามารถอยู่ได้และกรณีของแพทนะพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็การที่เขากลับมาแล้วคนต้อนรับเขาขนาดนี้แสดงว่าเขาต้องดีจริง
ครับ
นะไม่ได้สร้างภาพสร้างกระแสแหกตาประชาชนเหมือนใคร
เหมือนใครนี่คือพาดพิงถึงใครนะครับ
<laughs> อ้าวท้ายสุดชาไทยมีอะไรแนะนำคะมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมคะ
ครับ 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 มือที่มีค่านะครับคือมือที่ อ่าจับเฮาตอนที่เฮาล้ม คำเว้าที่มีค่าที่ดีก็คือคำเว้าตอนที่ให้กำลังใจตอนที่เฮาหมดค่าครับ
ครับครับ
อะไรนะกี่นาทีดูให้จับเวลานะกี่นาทีโอเคพอดีเนาะไม่ไม่ไม่ตัดเดี๋ยวถ้าหกเจ็ดไปเปลี่ยนชุด
สิบครับ